กราบสวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PHETSWIP TV นะฮะทุกคนครับหลังจากที่ผมหายไปนานนะฮะก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่ผมเป็นเรื่องของโรคภูมิแพ้นะก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอนะผมจึงต้องพักผ่อนไปเป็นเดือนนะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับผมกลับมาแล้วครับผมกลับมาตัวละครใหม่ที่อยู่ตรงหน้านี่เลยครับแทน Harley Quinn นะฮะสาว Harley Quinn ใน COD M ของเรานี่เองนะฮะเป็นตัวละครสาวคนแรกนะที่มีทรงผมจี๊ดจ๊าด smart dog ไม่ว่าจะสีฟ้าสีแดงตัดเข้ามาต้องบอกว่าทุกคนครับสังเกตที่ปืนนะฮะ ICR1 ICR1 ที่เป็น skin ฮอตฮิตนั่นเองนะครับทุกคนต้องบอกว่าเป็น skin ที่เข้ามาใหม่ในร้านค้านั่นเองนะฮะอัตราการเปิดนะต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับมีสิทธิ์เปิดได้ง่ายมากๆนะครับผมเรามาที่กล่องกันเลยครับมาดูนะฮะต้องบอกว่าเหลือเวลาอีกแค่18วันนะครับปืน ICR1 นี่ที่อยู่ในกล่องนี้มันดียังไงครับเป็นปืนที่นิ่งนะครับและสามารถยิงได้ไกลนะครับทุกคนครับดูฮะดูผมเปิดแค่30ครั้งผมได้4อย่างเรียงกันเลยนะนี่ฮะระเบิด M16 แล้วก็ปืน ICR1 แล้วก็ตัวละครนะครับทุกคนหลายคนคงไม่เชื่อนะฮะว่าผมเปิดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูกันในคลิปเลยฮะมาพร้อมละคือตอนนี้พร้อมละอ๋อโอเคคิดว่าได้ไหมฮะถ้าคิดว่าได้ช่วยกดไลค์นะครับทุกคนถ้าคิดว่าเกลือนะฮะให้กดแชร์นะกูจะเอาอย่างเดียวเลยมา720 CP แรกใครเชิญได้ M16 คูณ8ใช่ไหมคูณ6นี่หว่าทุกคนเคยเห็นละครสั้นช่อง7ไหมฮะที่มันมีพระเอกคนหนึ่งที่เป็นทหารน่ะนั่งส่องกล้องอยู่บนภูเขานี่มันสโคปเดียวกันเลยไม่นะดาวมาอย่างนี้ก็คงต้องจัดละทุกคนครับผมว่าแม่งเดือนนี้เดือนโชคของผมอะเดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดของผมนะครับแค่เปิดรอบแรกก็ได้ M16 แล้วก็ได้ตัวละครอ้าวว่าจี๊ดจ๊าด smart dog อะครับนอนๆอ้าวอุ้ยได้ระเบิดเสื้อสวยเสื้อยังสวยมาแล้วใช่เหรอเสื้อมาแล้วเหรอผมอยากเห็นอะส่งมาให้ดูหน่อยคุณวุฒิเฮ้ยแต่เอาเรื่องว่ะได้16มาละคือแบบใครเชิญอย่าเฝ้าโอเคเราจะไปกันต่อเลยเราจะไปกันต่อเลยสองรอบได้ปืนเฮ้ยทุกคนออกง่ายเกินได้โอ้โหได้ ICR1 อย่างเร็วครับต้องบอกว่า skin นี้ skin ฮอตฮิตนะครับทุกคนเป็นลายสีชมพูเอาไว้ยิงแบบอวดสาวเนาะดูเอาก็คือถ้าผมไปลงนี่คือสาวติดตึมอะครับดูทรงละปืนนี้คือเอาใจสาวสุดๆนะฮะยิงระยะไกลก็ได้แล้วคือมันนิ่งด้วยประเด็นอะเชิญลง5กลุ่มนะครับขอบคุณมากครับไปจัดไปโอ้โหได้ท่าด้วยไม่ใช่ท่าสิต้องบอกว่าเป็นหน้าปกใช่ไหมไอ้นะแต่สวยอยู่นะถึงจะเป็นคาร์ดฟ้าแต่สวยนะผมชอบว่ะเฟี้ยวดีรอบนี้ทุกคนคิดว่ารอบนี้ผมจะได้เลยปะตั้งเหลือตั้ง 8,000 นะครับตั้งเหลือตั้ง 8,000 อ่ะเนาะดูเอาคือทุกคนครับดูนะมันเลี้ยงเข้ามาแล้วมันเลี้ยงเข้ามาแล้ว3อันคือเกือบจะได้ตัวละคร Harley Quinn อยู่ละ <laughs> ลงไปหมดละเอาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมา RPG ก็เอาเนาะก็ดูเอา RPG เฮ้ย Oh my god Thank you bro thank you นะครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์นะครับต้องบอกว่า มันเป็นผลบุญนะครับ เป็นผลบุญที่ทุกคนช่วยแชร์โอ้โหขี้มุกเลย <laughs> ดีใจจัดโอ้โหขอบคุณโคดี้นะครับเราจะไม่เรียกโคดี้ว่าไอ้เถานะครับทุกคนโอ้โหขอบคุณน้องโคดี้ที่น่ารักนะครับโอ้โหดูผมอย่างสวยครับคือเปิดสีรอบได้ของดีสีรอบเลยน้องก็ดูเอา เด็กแอดวันดีแอดยิงของให้วันดีเป็นไงผมโอนดวงให้พีพีโอเกินไปเองก็โดนดีโฟได้ตัวละครรักขาว Harley Quinn
A few moments later.
เอาละครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะฮะเราจะมารีวิวปืน ICR1 ที่ต้องบอกว่าเป็นปืนเอาใจสายเพศหญิงนะฮะหรือผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเป็นปืนที่เล่นง่ายมากๆนะฮะตัวละครที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นแน่นอนฮะเป็น Harley Quinn นะฮะมาดูกันฮะ นี่น่ารักคุกกี้อนนนี่อิงอิงอิงน้องเดวิดกอลา กุบกิบกุบกิบเดี๋ยวผมจะลองเล่นปืน ICR1 ซึ่งเป็นปืนที่ยิงง่ายมากๆนะมาดักยิงที่เอยาวยังไงมีคนไหมไม่เห็นอ่ะ โอ้โหกลางโคตรเดือดนี่ไง โอ้ โห ทุกคนครับดูดิคือ scope มันยิงง่ายมากๆครับทุกคนคือผม headshot ไปละอุ้ยเพื่อนโดนตุ๋ย อุ้ยใครยิงครับบอก ผมว่าตรงนี้อาจจะมี อุ้ยเอยาวมา นี่ไง วู้อุ้ย วู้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  โห triple kill ว้าว ผมช่วยเพื่อนด้วยอุ้ย โดนลัดอุ้ยใครยิง เอยาวป่ะ เพื่อนลงเอยาวนะ ก็จะเกิดบีก็ได้ สวย นี่ไงโอ้โหเป็นปืนที่เล่นง่ายมากๆครับทุกคนคือตอนนี้ผมสังหารต่อเนื่องละ โอ้โหตอนนี้ทีมผมนำมาที่12 kill แล้วทุกคน โอ้ยปืนโคตรนิ่งเอาใจสาวๆนะสาวกเล่นใหม่นะครับทุกคนต้องบอกว่าปืนนี้ได้ง่ายมากๆนะครับผมเปิดแค่30 มารอทำไมตรงนี้แน่ ไอ้เทาง่วงไอ้เทามันง่วงนะทุกคนอุ้ย สวย ทำดีๆเพื่อนไปเลย support อยู่ไหนไปเลยพี่ไปเลยพี่อ๋อ อยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมดอุ้ยพี่ตรงนี้โคตรเดือดตรงนี้มี smoke ตรงนี้มี smoke ยังไงดีครับไปเลยพี่ไปเลยพี่ผมซับอยู่ผมซับอยู่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไอ้แก๊ปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ เมื่อกี้เขาปิดประตูใส่หน้าผมพี่ รู้สึกเหมือนจะมีเฮ้ย นี่ไงพี่ผมช่วยพี่ละไปเลยไปเลยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง วู้ ปืนยิงโคตรง่ายอะครับทุกคนคือ ICR มันเป็นปืนที่แบบว่าเอาใจสาวๆนะครับสำหรับใครที่เล่นปืนดีๆไม่เป็น โว้ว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 คือเมื่อกี้ยิงได้นะครับแต่คือมันยิงสองคนเราอาจจะไม่ไหวนะทุกคน แต่ผมปล่อยแล้วกัน ไปเลย ไปเลยพี่ อุ้ย โอ้โหเป็น sniper มาดูกันเมื่อกี้มันสังหารเมื่อกี้ kill โอ้โห9 kill เพิ่งจะตายนะครับทุกคน โอเค ulti ผมพร้อมแล้ว ตรงนี้หน้า A ตรงนี้หน้า A นี่ ไปเลยนิวเคลียร์ สวยสวย สวยเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้โหตอนนั้นเดือดเกินเราต้องเปลี่ยนเรดาร์นะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ในจุดที่ high ground นะครับทุกคนครับ นี่ไง1 kill ลง mono scope โคตรนิ่ง นี่ไง โอ้โหหายไปละเฮ้ย เกือบตายเกือบตายนะฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน คือปืนนิ่งมากครับทุกคนตอนนี้ผมฆ่าไป12ตาย1แล้ว นี่ไงเก็บไปอีก1ครับโอ้โหโดนตุ๋ยไม่น่าแอบมา reload เลย <laughs> คือเมื่อกี้ผมแค่ reload นะครับทุกคนเดี๋ยวบนไม้ใช่ไหมเดี๋ยวจะขอแก้แค้นจากยิงเดี๋ยวผมลองยิงระยะไกลดูก่อน ว่าระยะไกลปืนนี้เป็นไง reload ถ้า reload ก็เท่ด้วย อุ้ย มันมีคนขึ้นไป นี่ไงครับจะมาวัดอ๋อโอ้โดนแจมอีกแล้วใครครับเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องแอคไม่ต้องแอคเนาะเดี๋ยวดูเอาเดี๋ยวดูเอาเดี๋ยวพี่เอาแท้ละเดี๋ยวพี่เอาแท้ละไอ้พวกแอคแอคเนี่ย นี่ไง ทำมันเก่งเป็นไงพอพี่เอาแท้เป็นไงอึ้งไปดิ ผมว่าบอลเล็กต้องมี ไม่มีได้ไงวะทุกคนคือผมไม่อยากจะใช้ ulti นะครับคือปืนมันดีอยู่แล้วนะ อุ้ย ฮันแน่ ปูนี่อีปี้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 เจ็บลายปูนี่อีปี้อีปี้อีปี้ เกือบตาย double kill ว้าวแต่ผมโดนตุยอ่ะ โหมันมีตัวนี้ด้วย เฮ้ยจะเกินไปแล้วอุ้ย นี่ไงจะมา reflex ใส่พี่อ๋อโทษทีพอดีว่าพี่แม่นกว่าปืนพี่โคตรโหดอะครับโทษทีเอ็งมีเปล่าเอ็งมีเปล่าปืนพี่อยู่ใน shop เอ็งมีเปล่าโอ้โดนตะโกไป นี่ไอ้นี่ชอบแอคไอ้นี่ชอบแอค โทษทีครับตัวละครผมโคตรเฟี้ยวนะดูครับคือตัวละครนี้มันบางมากๆนะครับทุกคนซึ่งทำให้เราหลบกระสุนได้ง่ายนะครับ ถึงตัวละครจะดูเด่นแต่เป็นตัวละครที่บางมากนะครับเป็นตัวละครที่ hitbox ค่อนข้างเล็กนะครับทุกคน ใครบอกว่าอัตรา drop นี่เป็น 0.00 นะครับโดนทีมงานหลอกไปแล้วครับที่จริงเปิดได้ง่ายมากๆนะครับ โอ้ โว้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  ขมองจำปลอยจำปรือโอ้จบเกมละ เฮ้ยผมฆ่าไป19 kill เลยเหรอ ICR1 ฆ่าไป19 kill ทุกคนโอ้เหลือเชื่อ คือโอ้โหผมไม่ได้ kill cam ด้วย คือตอนนี้คือต้องบอกว่าพอมีปืนที่มันเล่นง่ายขนาดนี้นะมันทำให้เราชนะได้ง่ายมากๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้นะสามารถไปจับจองได้ที่ shop นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับปืน ICR1 นะต้องบอกว่าเป็น skin ฮอตฮิตนะที่นิ่งและมี scope 3แต่งมาให้นั่นเองนะต้องบอกว่านิ่งมากๆนะผมนี่สายยิงหัวผม challenge ยิงหัวนี่ใครที่ชอบแบบว่าปืนยิงง่ายๆแบบนี้นะเหมาะกับสาวๆนะฮะที่หาปืนเล่นอยู่และจะเล่นในโหมด multiplayer ไม่รู้ว่าจะใช้ปืนอะไรนะกับตัวละครที่สุดสวยขนาดนี้นะผมแนะนำฮะอยู่ในร้านค้านะฮะเรามาดูกันอีกรอบนะครับผมต้องบอกว่าเหลือเวลาเพียงแค่18 วันและ 18 ชั่วโมงนั่นเองนะครับทุกคนราคา CP จะอยู่แค่ 720 CP นะฮะลดราคา 10% นั่นเองนะรีบๆจับจองเลยนะต้องบอกว่าอัตรากันได้ง่ายมากๆนะครับหลายคนคงคิดว่ามันได้ยากนะที่จริงไม่ได้ยากเลยครับทุกคนดูฮะผมซื้อแค่30 ครั้งนะได้ครบทั้ง4อย่างนะครับผมนี่เรามาดูถึงเรื่องอัตราการออกของมันนะฮะตัวละครนะฮะเป็น 0.000 นะฮะต้องบอกว่าผมมากับดวงจริงๆครับและปืน ICR 1นะทุกอย่างมันจะ 0 0 0.00 หมดนะครับแต่ไม่น่าเชื่อครับที่เห็นตัวเลข 0 0 0 0 เนี่ยคือต้องบอกว่าผมเปิดแค่30 ครั้งผมได้ครบแล้วครับทุกคนแต่ที่สำคัญนะฮะมันมีกระเป๋าด้วยนะครับสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากได้กระเป๋าขี้ขู่อาโนเน่แบบกระเป๋าเป็นลายหัวใจนะครับสามารถเปิดต่อได้นะครับ720 CP นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ก็ยังไงก็อย่าลืมกันนะฮะเดี๋ยวเวลาแค่18 วันนะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ให้เพชรด้วยนะครับเดี๋ยวเพชรจะมาทยอยลงคลิปทุกๆวันเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับอยากให้ผมทำคลิปสอนอะไรหรืออยากให้ผมเล่นโหมดอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ PHETSWIP TV นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนโอ้ยและที่สำคัญนะทุกคนผมกลับมา live stream แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง PHETSWIP TV นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับไว้เจอใน live stream ครับ